อยู่ไลฟ์ก็โดนปิดกั้นเฉยเลยทุกคน คือเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นี่คือหนูไม่ค่อยได้แบบมาไลฟ์ เนี่ย การจำกัด2ข้อคืออะไรอะ
ไหน
เนี่ยไลฟ์มีการจำกัดอายุ ไลฟ์ของคุณอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมอายุน้อย และมีการจำกัดอายุ ไลฟ์ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำและถูกไม่ไปตัดอะไรมาเลยนะ แต่ว่ามันขาดเพราะว่าหนูต่อผมมันก็เลยขาดอยู่เรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ย
วันนี้ยอดฟอลเยอะมากเลยคนนี้บอกว่า Hi my girl
ไหนอะคนไหนอะ
ที่ชื่อเลีย
คนไหนนะคะ
LIA อ่ะ
Hi ชื่อก้อยค่ะ แต่พี่แต่ชอบชื่อนำหน้าน่ารักดีคือโอ้ขอบคุณค่ะพี่ก้อย น้องก้อยใช่ไหมเป็นรุ่นน้องเราเหรอ ขอบคุณค่ะคุณอันดา Hi my girl crush from the Philippines. I love how you dance and your outfits. Thank you. Leah, right? Your name is Leah, right? Hi. Thank you so much. Have a nice day. Have a nice day too, Mary. โอ้ขอบคุณค่ะส่งไอติมมาให้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ Thank you, Shireen. สวัสดีครับเพิ่งกดติดตามเมื่อกี้เจอตัวจริงแล้ว ว้า สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ทีเค เฮ้ย อยู่เพลงตัวเองก็รันมาเลย ทุกคนคือตอนนี้ไลฟ์มันโดนปิดกั้นอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะได้กลับมาเมื่อไหร่ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ Hi <laughs> พี่ตวนเหรอคะ พี่ตวนสวัสดีค่ะ I love the feeling that you notice me my oh thank you so much Leah อุ้ย
ควีนมาแล้ว
Thank you อันดา ขอบคุณนะคะ Hi
ไอควีน
Oh BC Queen, are you Anda's friend, right?
แชร์ไปให้ไง
Oh, thank you. <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตวน สวัสดีค่ะ Oh, thank you, Leah. Thank you for the rose. <laughs> Oh, thank you, Queen. You're so nice. Thank you so much for the rose. Thank you so much.
สวัสดีค่ะคุณ Oh, hi S. You're Sally, right? Your name is Sally, right? Thank you so much. Oh, your bestie here, Anda.
Yeah.
Anda is here with me too. You want to show your friend here? <laughs> Hi.
Hi.
Hi, Busy Queen. <laughs> Oh, thank you, Sally. Girl, where did you get the pants? The pink one. The pink one? Let me think. It's from, I think it's from Siam Center. It's in Thailand and it have a shop called Frank in Siam Center, and I take it from that store. Sorry for my English. My English is not that good. You're good. So you no, I'm not good at English, Leah. But I try to speak a lot in English, okay? น้องเบลน่ารักมากครับ โอ้ ขอบคุณค่ะพี่ตวนเรามาไลฟ์บ่อยไหมคะพี่ เพิ่งมาไลฟ์ เพิ่งเคยไลฟ์แบบ เพิ่งไลฟ์แบบอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าคิดว่าจะมาไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ว่าง โอ้ ขอบคุณค่ะพี่อันดา <laughs> พี่อันดา พี่อันดาส่งของขวัญมาให้อยากให้พี่เบลทำอะไรไหมคะ <laughs> Thank you, Queen, you are the best. Thank you so much too. I wanna go Thailand and meet you. I'm your Oh, thank you so much. โอ้ ขอบคุณค่ะพี่เชอรีนสำหรับดอกลีลาวดี ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอเป็นแฟนคลับอีกคนนะครับ ได้เลยค่ะพี่ตวน You're so pretty. Thank you, Cherry. Hi, Cherry. Ooh, join my team. Yay. ตอนนี้เกิน10 นาทีหรือยังอ่ะ <laughs> เกิน10 นาทีหรือยังคะไลฟ์มันโดนปิดกั้นอยู่อ่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ น้องก้อยแชร์ไลฟ์ให้ด้วย ขอบคุณนะคะ โอ้ thank you, Leah, for share live. Thank you. <laughs> อ่ะเลิศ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 แกมันโดนปิดกั้นอ่ะ โอ้ thank you ขอบคุณค่ะ พี่โบสีชมพู ชื่ออะไรคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ เขินอ่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยมีคนส่ง TikTok Universe ให้กับ VJ อะไรไม่รู้ข้างบน อยากเห็นพี่เต้น อยากเห็นพี่เบลเต้นเพลงอะไรคะ
คนจะรู้ทำอะไรทำอะไรไปดูทักทายกัน
เหรอ ตอนนี้คือไลฟ์มันเริ่มเปิดยังอะ
ยังทุกคน
โอ้ทำไมอ่ะ หนูทำอะไรผิดอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ออน
Magandang gabi from the Philippines โอ้ ขอบคุณค่ะคุณอันดา อุ้ยเขา achieve goal ให้เราด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ อยากให้เต้น Karma โจโจซีวา ชื่อเพลงอะไรเหรอคะ เดี๋ยว หนูไปลองเปิดเพลง เดี๋ยวหนูลองฟังเพลงว่าเป็นเพลงยังไง เดี๋ยวเต้นให้ดู I love you and Empress. We love you too. Thank you. Forever Glow. What is your name? Now my life is like the shadow ban. I don't know why. But TikTok say I do something wrong in the life, but I just eating snack. I don't understand. <laughs> กินอะไรคะ กิน Juicy Drop ค่ะ นี่ ที่มันเป็นขนมเยลลี่ แล้วก็จิ้ม เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดี Thank you Leah. Thank you. <laughs> My name is Marcel. Okay, hi Marcel. หนูได้เห็นไลฟ์แล้ว โอ้สวัสดีค่ะ
เปิด
เฮ้ยมาแล้ว I could talk to you come and hack aside. Thank you. Hope you visit Philippines. Okay, I want to go one day. If I go to Philippines, I will go. I will text you first. Okay, Leah?
And perform here with your group. Yeah, sure. โอ้ยพี่พาสวัสดีค่ะ ยายพา ไม่นอนอีกเหรอ Come to Poland, okay. If I have a money, I will go to whatever you guys want me to go. Yeah. <laughs> Blah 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 เลยค่ะพี่ Blah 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 นะนะนะยังไงนะ อะไรนะ ไม่ทำงานเหรอวันนี้ วันนี้ว่างค่ะ เดือนนี้ EMPRESS กำลังอยู่ในช่วงที่เก็บตัวเดี๋ยวเรียกอย่างดีไหม <laughs> เพราะว่าเหมือนมันหมดช่วงโปรโมทเพลงบาบาบาไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังที่จะทำเพลงใหม่กันอยู่ เออ ทุกคนยังไงเพลง2มันกำลังจะตามมาและเพลง3และเพลง4และเพลง5นะคะ ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะ3 ทุ่มใครนอนงง นั่นดีหนูก็ไม่นอน พี่พาสบายดีใช่ไหมคะ When come back soon ได้เลยค่ะน้องก้อย How can we call your name? My name is Belle. Belle. แกดูอะไรอยู่อะ <laughs> มันยังปิดกั้นอยู่เลยอะ TikTok แกอยู่เรียกพี่ได้ไหม <laughs> น้องพา หรือ พาพา ไม่ได้อะแต่เราต้องเรียกพาว่าพี่ว่ะ เพราะว่าน้องเบลตลอดไปนะคะ <laughs> โอเคเลยอ่ะ So maganda is mean beautiful in Philippines, right? Maganda, right? น่ารักที่สุด <laughs> ขอบคุณครับ Blah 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 is my favorite song now. Thank you. Have you danced at in blah blah blah? Okay. I don't know how to say in English. Do you have a fandom name of EMPRESS Group? Yeah, we have. The fandom name of EMPRESS is Empire, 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 Empire. Yeah. <laughs> จบน้องพาเท่านั้นน้องพาสบายดียังมีชีวิตอยู่ไหม พี่พาเท่านั้นที่ knock everything ขอบคุณครับ เริ่มมาละเริ่มมาละ ซ้อมเต้นปีกวีกว่าจะเต้นได้เหรอคะ ซ้อมเต้นเพลงอะไรอ่ะมันไม่ถึงปีอะสิ อุ้ยพี่พาจอยทีมน้องเบลด้วยขอบคุณนะคะสำหรับใจส้ม
อืม
พี่พาที่เขาที่ซื้อซินนามอนให้เรา
อืม
ซ้อมเต้นกี่ปีกว่าจะได้ มันเป็นเพลงไปแต่ว่าเพลงหนึ่งก็แล้วแต่ความยากง่าย แบบเดือนหนึ่งก็มีนะคะอย่างบลาบลาบลาเนี่ยก็ใช้เวลาแบบเป็นเดือนเลยนะ กว่าจะแบบซ้อมกว่าจะแบบว่าวาง blocking อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะปริ้นรูปวาดไปให้รอบหน้าจริงเหรอ ได้เลย นึกว่าพี่พาเป็นคน วาดเองด้วยซ้ำ <laughs> น้องพิงกี้ด้วยเหอะน้องพิงกี้ไปไหนพิงกี้ก็ยังอยู่เฮ้ยมีชุดด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่พี่พา น้องพิงกี้ใส่ชุดแล้วนะ แต่ว่าประเด็นคือน้องพิงกี้อ่ะ <coughs> คือเบลอะไม่เคย มี art toy ใช่ปะ แล้วก็เลยซื้อเสื้อผ้ามาให้น้องแบบที่ไม่รู้ว่ามันต้องดูไซส์แล้วสรุปก็คือชุดชีใหญ่มาก ชุดชีใหญ่แบบ เป็นแอนนาเบลแล้วอะ <laughs> แต่ว่าก็น่ารักดี ตอนนี้ก็คือเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะเพราะว่าไม่อยากให้น้องคิ้วดำแบบพี่ตว คิ้วน้องดำไปแล้ว แต่เบลก็คือไม่กล้าเอามาห้อยเลยเพราะว่า ไม่อยากให้น้องดำ จริงๆมีอีกชุดด้วยนะพี่พาแต่ว่าก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกันก็เลย ใส่ชุดนี้ไปก่อนชุดนี้แบวกว่า ตอนนี้ชื่อน้องพิงกี้ Please let us know if you perform in Manila. Would love to watch. Okay, I will tell you. <laughs> Endo สวัสดีค่ะ นี่พี่มิว EMPRESS นะคะ ใช่ค่ะ พี่หมิว พี่หมิวหนูเห็นพี่หมิวไลฟ์ใน account หนึ่งด้วย ใช่ไหม เห็นอยู่วันนี้สาวผมส้มเต้นอยู่อะ Hi Belle, I love you so much. I love you too. ดอกลีลาวดีที่ทันหูสวยมากค่ะ feel อยู่ทะเลทันใจ ต้องเต้น Water อะไรไหม Maybe harder. Hi พี่มิมอยู่รับงานทั่วโลกค่ะ อ้าวป๊อปอาย สวัสดีค่ะป๊อปอาย ตอนนี้เรากำลัง enjoy eating กันสุดๆ หยุดดิ <laughs> ตอนนี้ไลฟ์มันเลิกปิดกันแล้วใช่ไหม Belle, can you hurt? โอเค หลังจากให้น้องพิงกี้ไปลิซ่าถือปุ๊บจริง ใช่ เธอหลังจากที่เธอให้ลาบูบูมาปุ๊บ คุณลิซ่ายกบล็อกปุ๊บ จบ ทุกอย่างจบ <laughs> ทุกอย่างแพงไปหมด ตอนนี้คืออยากได้ไอ้นี่มากเลยทุกคนอยากได้น้องซีโมโม่อ่ะคือน่ารักมากอ่ะ แต่หาซื้อไม่ได้เลย เพราะว่าแบบส่วนใหญ่ต้อง pre หมดเลยอ่ะแล้วคือน้องตัวใหญ่อ่ะแล้วแบบ น่ารักอ่ะ อยากได้มาก ใช่ไหมชื่อซิโมโม่ใช่ไหมตัวใหญ่ๆอ่ะ How to say I love you in Thai? ฉันรักคุณ ฉันรักคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบลคิดถึงพี่ป๊อปอายเหมือนกันค่ะ คิดถึงอกอ้วนเหรอพี่ปีเตอร์แพงเรื่องอกอ้วนไหนวะ โอ้ดูไง เดี๋ยวเอาอกอ้วนมาให้ดูนะ นี่อกอ้วนมาแล้วพี่เตอร์ อุ้ย นี่ say hi เร็ว เร็ว hi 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 น้องเหมือนจะไม่อยากอยู่นะคะ ปล่อยน้องไป เข้ามาก็หันมาส่งของขวัญให้กันบ้างบวชให้ไม่ได้ก็แต่ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เจอพี่มิมอยู่หน้าไลฟ์เดี๋ยวหนูเข้าไปเปย์โอเคไหม <laughs> I can't wait for more music. Okay, our music going to how to say soon นะ soon soon <laughs> โอ้ยยายมีขอบคุณนะคะ ฉันจะซื้อเอามาเลี้ยงเองคือจบไม่ซื้อแล้วแพง จริง คือแพงทุกอย่างเลยอะแพงไปหมดเลยอะคือแบบทุกอย่างที่พี่ลิซ่าจับก็คือจบ ทุกอย่างจบ พระเจ้า <laughs> พี่ต่วนพระเจ้า Hello เมียว yeah Leah, do you have any pets? Oh, thank you น้องอันดา เมื่อกี้คือเขามาจุ๊บแก้มเราใช่ไหม
ใช่
โอ้น่ารักจัง <laughs> เพลง blah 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 ครบสะใจมากพี่เบลเหนื่อยใช่ไหมคะ <laughs> อยากให้ทุกคนเต้นไปด้วยร้องไปด้วยแล้วจะรู้ถึงความแบบ รู้สึกถึงความ burn ที่แท้ true บีบแก้ม บีบแก้มแมวให้ดูหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้น้องนอนแบบนึงแล้วเดี๋ยวหนูบีบให้ดู <laughs> สวยขอบคุณค่ะ เอ้ยทุกคนถ้าหนูข้ามเมนต์ใครหนูขอโทษนะ หนูเห็นหลายอะไรที่แบบข้าม Thank you. I can't wait for next song. พี่เตอร์รอฟังนะ แล้วพี่เตอร์รอครบด้วยนะจ๊ะ Very excited. <laughs> Yes, cats and dog. Wow. Have a good night. Good night, Procy. Good night. มาเล่นสิเตอร์ ชอบ beat blah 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 มากอะ เต้นหรือยังคะคุณเมย์ แล้วจะรู้สึก มีไปงานต่างประเทศไหมตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ฟัง feat พิกซี่ยังฟังแล้วเธอ คือแบบ ชอบมากกำลังแกะท่าอยู่แล้วเดี๋ยวจะลงว่าจะเต้นลง เพลงเขาทำถึงทุกเพลงเลยเนาะเพลงพิกซี่อะ ได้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 เอานะ
อะไรอ่ะ
แมวแมว พี่ใช้ลิปอะไรคะสีสวยอ่ะ ตอนถึงอึ้งเลยใช่ไหม อันนี้ใช้ลิปของ Lily by Red ค่ะ เอ้ย ลืม เหมือนกับว่าจริงๆแล้วหนู ให้ดูแบรนด์ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ ดีมาก เป็นตินที่ หนูใช้แล้วก็ มีแต่คนแบบว่า เฮ้ยใช้ของอะไรอะใช้ของอะไรอะ ได้โคพี่เบลด้วย ลายพี่เบลแกะยากมากจริงเหรอแสดงว่าเราเต้นเต้นแล้วแบบเข้าใจยากเหรอ I want to dance with you. Come to Thailand เลีย ไม่ทันละ มี instrumental เพลงบาบาบาไหม หนูว่ามีแต่ว่าค่ายเขายังไม่ได้ปล่อย ลงปะคะ แต่ว่าเหมือนเห็นใน YouTube อ่ะ มันมีแบบว่า มีคนที่แบบเอาไปทำแบบที่ไม่ใช่ official อันนั้นมีอยู่ไหม ใช่ไหม Thank you ดูแลหุ่นยังไงบ้างคะ หนูไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่านี่ก็กินของหวานอยู่ หนูจะไม่ค่อยกินของหวานแล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่หนู ลดน้ำหนัก หนูก็จะ พยายามงดเนื้อสัตว์ ใช่ ช่วงที่งดเนื้อสัตว์เราจะแบบค่อนข้างผอมเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดเพลงฟังเสียงลำโพงดังๆเลยต่อ จริงหรือเปล่า คุณเมย์ เต้นด้วยนะ อกอ้วน คิดถึงอกอ้วนแล้วสิเตอร์ พาพี่พาจะไปแล้วเหรอ พี่พาจะมาหาหนูอีกเมื่อไหร่ ใกล้ๆนี้เมื่อไหร่จะมาหาจ๊ะหืม คิดถึงแล้วนะ พี่จะมีเพลงมาออกมาอีกไหม มีค่ะ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะทุกคน ตอนนี้ถ้าไม่ค่อยเจอ EMPRESS ก็ เพราะว่าพวกเรากำลังซุ่มทำเพลงกันอยู่นะคะ เป็น FC นะคะ ชอบมากเลย ขอบคุณค่ะ คุณพอตอที่แปลว่าพิมพ์ พอดอที่แปลว่าพิมพ์ดาว ขอบคุณค่ะ ว้าย ขอบคุณค่ะ ถ้าเวลามีคนส่งของขวัญให้เราควรจะทำอะไรไหม TikTok Miniverse ไปก่อนนะคะ <laughs> อันนี้คือแปลว่า TikTok Miniverse ใช่ปะ และถ้า TikTok Universe จะเป็นยังไงคะ มีใครอยากแบบว่าส่งให้ดูไหมคะว่าถ้าส่งมาแล้วมันจะเป็นไง อู้ขอบคุณค่ะพี่เตอร์ อุ้ยขอบคุณค่ะ Join my team ได้นะทุกคน TikTok <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องต้นกล้าใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยตามมานั่นเพิ่งเจอเบลไลฟ์ <laughs> ใช่หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยทุกคน เพราะว่าปกติหนูแบบไม่ค่อย กล้ามาไลฟ์เพราะว่ารู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่าวันนี้ว่างจริงๆก็เลยมาไลฟ์ดีกว่า Thank you Shell ขอบคุณค่ะ คุณนัทชัวลารีใช่ไหม ส่งดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะ พิกัดแว่นเหรอคะ อันนี้หนูตัดของชื่ออะไรนะไม่หนูจำไม่ได้ แล้วไม่มีชื่อซะด้วย หนูตัดจาก เซ็นทรัลพระราม 9อ่ะ เป็นร้านแว่น แล้วหนูจำชื่อร้านแว่นไม่ได้แล้ว แล้วหนูก็จำแบรนด์ของแว่นไม่ได้แล้วด้วย หนูขอโทษ <laughs> ขอกำลังใจทีค่ะ จะไปออดิชั่นอยากให้ผ่านแล้วทำได้แน่นอนค่ะ คุณพิมโรส ไม่ใช่ชื่อแต่เป็นจริต เออเลิศอ่ะ เออ ชื่อ TikTok เลิศอ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าผ่าน เพราะว่าถ้าเรามีจริตใช่ไหมคะ แล้วเรามีความมั่นใจ ยังไง แล้วก็ถ้าเรามี passion กับสิ่งที่เราจะทำยังไงเราก็จะ ไปถึงฝั่งฝัน <laughs> เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> คือนั่นแหละค่ะ ถ้าจริงๆอ่ะ หนูว่าพูดมาโดยตลอดว่าถ้าสมมติอยากทำอะไรให้สำเร็จอ่ะ ก็คือ แค่มี passion กับมัน แล้วพอเรามี passion เราก็จะมีความรู้สึกอยากจะฝึก อยากจะทำอะไรแบบนั้นทุกวันใช่ไหม นั่นแหละ แล้วถ้าเราฝึกทุกวัน เราทำสิ่งที่เราชอบทุกวัน มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้น และพอเก่งขึ้นเราก็จะเริ่มมีทักษะมากขึ้น แล้วเราก็เริ่มต่อยอดไปได้มากขึ้น แล้วพอออดิชั่นก็ไปออดิชั่นให้หมด ไปทุกที่ ก่อนที่จะอายุไม่ถึง แล้วจะต้องมีสักที่นี่แหละที่เห็น ความสามารถของเราค่ะ นึงนะนึงนะนึงนะ โอ้ยหนูอ่านไม่ทัน หรือถ้าขี้เกียจก็เจอเดือนหน้าเลยจบ อะไรอ่ะ คุณพามาหาเลยนะ เออ แต่ว่าเดือนนี้งานน้อย เดือนนี้ EMPRESS ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เก็บตัว Hi from Philippines Hi อยากให้มาไลฟ์บ่อยๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาให้บ่อยขึ้น แล้วก็จะมาฝึกคุยกับทุกคน เยอะๆขึ้นนะคะ <laughs> เพราะว่า หนูไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆแล้วอะแล้วหนูก็ไม่ค่อยมีสมาธิด้วย Hi from Bangkok Hi from รัชดาค่ะ พี่เบล Hi คุณตูนตูน สวัสดีค่ะ Hi I love you too Jimin ยุ่งหมาวานาซีอกอ้วน พี่เตอร์อยากดูใช่ไหมหืแป๊บหนึ่งอกอ้วนนอนอยู่เดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะ Shout out from Philippines Hi from Thailand I wish to dance with you, Belle. Ria, you come to Thailand and text me and we gonna dance together, okay? <laughs> เพลงใหม่จะออกเมื่อไหร่คะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ก็อีกเหมือนช่วงนี้กำลังทำเพลงกันอยู่ แต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่าออกเมื่อไหร่ ได้เลย เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ Belle sing blah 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 จะพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่เอาละน่าน่าน่ายังไงนะ อะไรนะ เออ feel นั้น เป็น trainee นานแค่ไหนคะ ของหนู train ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะ ของหนู คือเหมือนพี่ชินเขาแบบมองมองมองเหมือนเลือกคนเอาไว้อยู่แล้ว แล้วเขาก็ดึงมาทำด้วยกันเลย แล้วก็มีเวลา train แบบประมาณ คือหนูว่าเข้าไปช้าสุดในทุกคนเลย เออ แล้วก็หนูน่าจะได้ train ประมาณ ก็ประมาณเกือบปีเหมือนกันแหละ แต่ว่าคนอื่นจะนานกว่า She's stunning. Yeah, hi. When you have a world tour, please come to UK. Wow, world tour? I wanna have so much. อุ้ยแบตจะหมด ทุกคน เดี๋ยวหนูมาใหม่แป๊บนึงนะ อุ้ยตอนนี้คนกำลังมาดูเลย เดี๋ยวมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย